โดนพี่เบสยิงไง
อันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ใครจามไม่หยุดเลยวะ
ซ้อมเผื่อมี
อยากเป็นบ้างอ่ะพีเจียนอ่ะ เฮ้ย <laughs> เพิ่งเคยเป็นครั้งแรกในชีวิต เล่นยังไงอ่ะ เล่นยังไงอ่ะกดอะไรกด spacebar spacebar มา พุดเข้าท่อได้ด้วยเหรอ อัจจิว อัจจิวอะไรนะใครเป็น Canadian นะเจมเหรอ
ผม
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ดูกันแค่นี้
กันอยู่ด้วยกัน
ดูแค่นี้เหยียบ
เดี๋ยว ดูนักล่าดินักล่าฝั่งขวามาแอบดูอะไรไม่รู้อะงง
นั่นดีไปดูแอบดู
เจมอย่าตดเสียงดัง คุณฟุ๊กทำอะไรอ่ะ
คนดักฆ่าคน
ไอ้นั่นมันอยู่ท่อมันดักเหรอ
ดักคนครับใช่ครับคนนั้น
อ๋อคือฆ่าคนแล้วก็โดดลงท่อหนีเลยเหรอ
จามได้กี่คนแล้ววะมันดูไงว่ากี่คนแล้วเนี่ยเฮ้ยในนี้จามหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาริฟิน ทำอะไรอ่ะ ชัดเลยชัดเลยเอส
เดี๋ยว
เอส
เอาเดี๋ยวเราฆ่ากันอย่างนี้เลยเหรอ
เอสยังไงเนี่ย เดี๋ยวเอกอะไรเอกเดินมาตรงท่ออยู่แล้วข้างหลังมีคนตาย
คิวหรือ sheriff เหรอ
ไม่ใช่ฆ่าคนเดียวอาริฟินฆ่าคุณฟุกอ่ะสมเนี้ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่กดฆ่ากันเพราะว่ามี mimic หรือเปล่าพี่เอสฆ่าต่อหน้า
อาริฟินอาริฟินฆ่าต่อหน้า 100%
ไม่ไอ้ก้าพี่กายเราเห็นว่าพี่โกเต้ฆ่าหรือเปล่า
เดี๋ยวเราโหวตแก๊งไหนก่อน
เราเอาคนที่เราเห็นต่อหน้าก่อนพี่
อันนี้เห็นต่อหน้าเลยคืออาริฟินฆ่า
ซอยกัน3คน
ฆ่าแต่ฆ่าขาวเลย
ไม่เห็นใช่ไหมว่าผมยืนปลอมตัวอยู่พี่เห็นใช่ไหม
เอา
พี่ปลอมตัวได้เหรอ
อ้าวไม่ได้โหวตด้วย
เอา
โหวตไม่ทัน
โหวตไม่ทัน
คุยกันตาย
โอ้ย
โดนขังคุก
ไม่
ผมว่า
ระวังให้ดีอาริฟินเป็น
เราไม่ต้องไปหาไหม
ระวังให้ดี
อุ้ย
อาริฟินเป็นจริงทุกคน
ผมตกใจคนในซอกตลอดเวลา
อาริฟินฆ่าคนจริงอ่ะฆ่าต่อหน้าเลย
พี่เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดการที่พี่ไปดูไอ้เบสมันอยู่ตรงท่อแล้วมากับเจมด้วยแล้วอาริฟินก็หันไปฆ่าคุณฟุกเลยเหมือนกับมั่นใจว่าตรงนั้นมี killer อีกคนนึงอ่ะแบบจะฆ่า double kill อ่ะ
นี่ไงพี่เอก
ใครยิงพี่เอสวะ
พี่เอกนี่ไง
พี่เจมยิงพี่เอส
อะไรขึ้นอีกอ่ะ
เดี๋ยวเอาแล้วทำไมมันตายสองคืออะไรวะ
หน้าโรงพักของศพ
ไม่ได้ยังไง
ที่พี่เอกพูดมาก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะสิ
มันจริง
แต่คือพี่เจมาเดินมายิงพี่เอสนะถามพี่เอสว่าพี่เอสรอดมาได้ไงพี่เอสบอกว่ามีคนมาเปิดกรงแล้วพี่เจมก็เดินมายิงพี่
ไม่คืออาริฟินแล้วอาริฟินฆ่านักล่าได้ไงอันนี้งงมาก
เขาปลอมตัวหรือเปล่าพี่
ไม่ได้ยินเสียงด้วยตอนนั้นที่อยู่กัน3คนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวรู้แล้วพี่ลี่กับคุณฟุกอาจจะเป็นคู่รักกันแล้วคุณฟุกก็ตายแบบ ไม่ได้โดนฆ่าใช่ตายแบบ
ไม่ได้โหวตอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่อะไรนะงงหมดเลยเนี่ย
พอไม่ติดหรอ
Everyone is safe.
ผมว่าเราควรเบิดเวลา ผมว่าเราควรบทขยายเวลาเบิด
คืออย่างนี้เว้ยเต้คือเจมอ่ะสงสัยอลิฟีนก็เลยไปยิงทิ้งเพราะว่าอลิฟีนอ่ะเดินผ่านคุณฟุกแล้วคุณฟุกตายแต่จริงๆแล้วคุณฟุกอ่ะตายเพราะว่าเป็นคู่รักกับพี่ลี่ที่โดนฆ่า
อ๋อ
ใช่เจม
ก็ต้องมีคนฆ่าพี่ลี่
ใช่มีคนฆ่าพี่ลี่แล้วคุณฟุกก็เลยตายกลางต่อหน้าเราเลยเราก็เลยสงสัยกันเอง ถ้าไม่ใช่ในกลุ่มนั้นก็ไม่ใช่พี่เบสไม่ใช่พี่ไม่ใช่เจมไม่ใช่คุณฟุกไม่ใช่ใครวะอลิฟีนเอาก็เหลือเต้ดิ
พี่เอก
โอ้สวยมากเลยมัน ซ้อนในซ้อนนะพี่มัน
สอบเกมแล้วนะสอบเกมแล้วนะ
ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจพี่ขอโทษพี่
เกิดอะไรขึ้น
ร้องไห้ทำไม
ผมรู้นะ
แม่งเอ้ย
พี่ผมไม่อยากทำแบบนี้เลย
มึงมัน ใช่เหรอ
ผมรู้ทั้งสองคนเลยพี่บีกับพี่โอเต้
ทำไมอ่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ผมเป็น mimic วะพี่แล้วพี่บีแบบพูดทุกอย่างให้ผมฟัง
พี่เป็น mimic
พูดทุกอย่าง
พี่โมเต้
พี่เป็น mimic พี่เป็น mimic
ฟังจาก reaction น้องพีแล้วน่ากล้าน่าจริง
การจะพูดจริง รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา
รู้เผลอใจให้ไป
ใครบอกผมเนี่ย
แม่งเยอะเดียว
กูแม่งก็ไม่น่ารู้ดิ
มันร้ายกาจนักนะ
เราได้
เรียนน้ำเกม
ไม่มันมาถึงมันรู้ได้ว่าผมเป็นมันบอกว่าพี่พีเราพวกเดียวกันสีเดียวกัน
มันเห็นสีไง
ไม่กล้ามันไม่เห็น
mimic ไม่เห็น mimic ไม่เห็น
เอาใช่เหรอ
ราวแรกมันพูดเลยที่ผมยืนเนียนอยู่ข้างในกำแพงกันสามคนอ่ะมาถึงราวแรกพูดเลยพี่พีเราพวกเดียวกันเราสีเดียวกันพี่
มันสุ่มดิมันยิงสุ่มไปหมอเนี่ย แล้วมันไปสุ่มเจอ
กันไงไม่แดงก็ขาว
ก่อนผมจะตายอ่ะคือกล้าเดินมาถามกายเป็นพวกผมเปล่ากล้าหมายถึงอะไรอ่ะแล้วสักพักก็เห็น cutscene ที่เป็นตัวผมเองฆ่าผมอ่ะผมว่าเอ้าไอ้เหี้ยกูทำอะไรวะทำไมกูตาย
ส่งพี่ลี่อย่างฮาเลยพี่ลี่เดินมาถามหาคู่รักกับผม
มึงทำให้นั่นแหละ มันเป็นเหตุที่ทำให้พี่เอต้องตายด้วย
แล้วพี่เอกรับไปรับมาพี่เอก
แม่งกูแม่งก็ไม่น่าพูดชื่อมันเลย อันนี้พี่ขออธิบายซีนพี่ก่อนคือพี่นับผู้ต้องสงสัยไว้ว่าตัดใครออกบ้างตัดพี่นับแล้วก็ยืนอยู่ข้างๆเต้อะแล้วเต้ก็ถามว่างั้นเหลือใครพี่พี่บอกว่าเอ้าเหลือเต้ดิแล้วแม่งก็ฆ่ากู กูก็ไม่น่ารู้ดีหรอกแม่งมีขำก่อนฆ่าด้วยนะ
เล่าทุกอย่างเลย
โอ้โห ขอเล่นหน่อยนะครับ อย่าฆ่าผมเลยนะครับ คุณฟุกแปลงร่างได้อีกปะเนี่ยฮะ
อะไรนะ
แปลงร่างได้ปะ ได้ไหม ได้เหรอคุณฟุกลงได้เหรอ คุณฟุกผมจะเก็บความลับคุณฟุกไว้ ขอแค่คุณฟุกบอกขอแค่คุณฟุกบอกมา
เดี๋ยว
ฮะ อะไรนะ ไม่ กูคุยไม่กูคุยกูซ้อมบทเฉยๆไม่มีอะไร
พี่ทำอะไรแล้วผมมีเสียงเอฟในท่อด้วย
กูซ้อมบทคือกูท่องละครอยู่ คุณคิดว่าฉันจะรักคุณตลอดไปหรือเปล่าหรือว่าคุณจะเก็บฉันไว้ในใจหรือว่าคุณจะทิ้งฉันไปคุณบอกฉันมาเถอะ
ฉันเน่ะมีใครอยู่แล้วไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะ
งั้นฉันต้องขอโทษด้วยเพราะฉันคงจะต้องไปก่อนลาล่ะ
เดี๋ยว
คุณฟุกแล้วมึงออกมาทำไมอ่ะ
ผมจะบอกว่าผมเป็น mechanic
อ๋อแล้วไป ถ้างั้นก็แล้วไป จบนะจบนะจบนะกล้าจบนะ
ใจผมได้
จบนะจบถือว่า อุ้ยดู
ไม่เดี๋ยวฟังผมนะคือเป็นงี้พี่ลี่กับพี่เอสเป็นคู่รักกันแล้วแพทเดินมายิงแต่พี่เอสตายตรงไหนผมไม่รู้นะอันนี้คือเหตุการณ์ที่ผมเห็น แต่ผมยังไม่ได้ report เพราะผมยืนช็อกอยู่
กายมันมี role mechanic ด้วย
มีพี่ก็เคยเป็น มีใช่ไหมคุณฟุ๊ก
เลย
ผมไม่ไหวแล้วอยู่ดีเดินมาเจอพี่เอกคุยกับ
พี่เอกคุยอะไรอ่ะ
พี่เอกคุยกับ แล้วอยู่ดี
ซ้อมบทพี่ซ้อมบท
ซ้อมบทละครกูซ้อมบทละคร
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมว่าผมงง อะไรคุยกับพ่อวะ
ไม่พี่เอสตายตรงไหนอ่ะพี่เอสเป็นคู่รักกับพี่ลี่แล้วแพตตี้ยิงเลยตายกันหมด
อ้าวงั้นก็ไม่ได้มี killer ฆ่าเลยเหรอ
ไม่รู้
พวกเราเป็นคนน่ะสี่ละ
ใช่เราเป็นคนผมกับคุณฟุกเป็นคนว่าอย่างนี้ละกัน
พวกผมมาคนหมด
เราคนหมดเลยใครที่เหลือใครอ่ะ
แต่เจมโดน
มาโดนใบ
เจมันนิ่งเลยเจมันนิ่งเลย
โดนแก้มันแก้โดนใบผมเคยใช้มาก่อน
ใช่หรอ
เดี๋ยวแล้วใครโบด
พี่เบสโดนใบหรือเปล่า
ผมต้องไปปั๊มไป requirement อะยากมากเลยอะต้องดู
ต้องไปสืบต่อนะผมต้องไปสืบต่อระวังตัวด้วยทุกคน
โคตรฮาเลย คุยกับท่อ ไอ้คนเดินมาเจอเนี่ยโคตรหลอนโคตรอะไรยืนคุยกับ
ตอนนี้เลย
พี่เบสต่อหน้าเลยพี่เบสอะพี่เบสเป็นคนฆ่าเอฟ
ตรงไหน
พี่ฟุกดูอยู่เปล่า
ไอ้หลังโรงพักอะ
พี่ฟุกฟังอยู่วะ
เดี๋ยวใครคุยกับท่ออีกอะ
ไหนไปคุยไปสั่นกระดิ่ง
ตาไหล
พี่เจมได้เล่าแล้วก็ระบายความอัดอั้นตันใจของเราที่
เมื่อกี้ผมพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ผมพูดไม่ได้
มันมีเขียนว่าอยู่ใต้ชื่ออันนั้นผม
ใช่เอ้าเดี๋ยวมันโดนสองคนได้ด้วยเหรอวะ
เน่
ต้องมีหนึ่งคนที่โกหก
พี่ให้ตัวเองกับเจม
อ้าว
ฮะ
อย่างน้อยก็เป็นคนให้
งั้นพี่เป็นผู้รับนะพี่เบส
ตัดสินใจกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็พี่เจมพูด
ได้ข้อมูลมาแล้วอ่ะ
ไอ้กาโดนใบเหรอ
ไม่แล้วพี่เต้คุยกับพี่ฟุกที่ไหนพี่ฟุกอยู่ในท่อพี่ฟุกเป็นหรือเปล่า
คุณฟุกไม่ได้เป็นยืนยันเลยไม่ได้เป็น
มากับเราเมื่อกี้
อ๋อ
อุ้ย
อุ้
ยโอ้โห หลอนเลยกู
สูสีเลย
สูสีนะ
คนเดียวเท่านั้น
คนนั้นคือคุณฟุก
ใครกระซิบ แง้ว
เอ๊ะ
ฮะ
ความลับเลยนะพี่เป็นแคนาเดียน
จริงเหรอ
ใช่พี่เป็นแคนาเดียนพี่บอกไว้แค่นี้
ตัวพี่ทำตัวน่ากิน
จะได้นะพี่ทำตัวน่ากิน
พี่ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นพี่ตาย
ไม่พี่ว่าไปฝั่งนี้เราไปฝั่งนี้ไปสุดแมปเลยเต้ซ้ายบนซ้ายบนเอ๊ะเล่นทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวเลยพี่ฟุ๊กดูดิพี่ฟุ๊ก
พี่ฟุ๊ก
ขวาบนดีกว่าเต้ขวาบนความลับนะความลับนะพี่คือพี่เป็นแคนาเดียนความลับความลับ
โอเค
ความลับ แคนาเดียนแคนาเดียน
เดี๋ยว
เราแบบว่าค่อยๆย่องไปได้ไหมอ่ะ
ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
ผมไงพี่พี่ที่ผมบอกพี่ตอนแรกอะ
เอ้าใครนะสรุปกูเป็นแคนาเดียน
ผมไม่ใช่พี่เป็นสองคนพี่
เต้ไปกับพี่ซ้ายบนเลยปะไปพี่ซ้ายบนเลยปะซ้ายบนซ้ายบนอย่าเด้อกูเป็นแคนาเดียนเด้ออย่าฆ่ากูเด้อ
ผมตั้งหากที่เป็นแคนาเดียน
ไอ้กายมันมั่วโหวตกายเลยเดี๋ยวไปโหวตละไอ้กายมันมั่วพี่เป็นแคนาเดียน
ผมอาจจะเป็นโตโต้ก็ได้
โหวตกายอะไรเชื่อพี่
เดี๋ยวผมเป็น locksmith กูส
ไม่แล้วมาโกหกพี่ทำไมว่าเป็นแคนาเดียนอ่ะไอ้ก้าด้วยก้าก็โกหก
เอาจริงเหรอแล้ว
อยู่พี่ผม
เอางี้เต้ใครบอกเต้ก่อนว่าเป็นแคนาเดียนพี่ปะไม่ใช่พี่เหรอพี่บอกเต้ก่อนก็พอเกิดมาพี่ก็บอกเต้เลย
ผมเจอก้าตั้งแต่เราเลย
เอา
แต่อย่าโหวตพี่เลยพี่
โอเคไม่บอก
พี่บอกเต้ก่อนว่าพี่เป็นแคนาเดียนเต้ฟังดีๆดิเต้จำได้ป่ะ
พี่จิมเงียบไปเร็ว
เจมแกล้งใบ้ตัวเองพี่เจมแค่
กูคุยกับท่อวะ
ขำคิดครับ
อย่าจับคุก
ผมเปิดให้ผมจะพิสูจน์ตัวเอง
ได้พี่กาย
เจม
โอ้ my god
เจมแกล้ง
พูดไม่ได้
แกล้งโดนใบเหรอ
ไม่ผมไม่ได้แกล้งจริงพี่มันขึ้นว่าฉีดแสดงว่ารอบนั้นนะพี่เบสไม่ได้เป็นคนใบ้ผม
แล้วใครใบ้กันแน่
ไอเจมมึงโดนใบ้แต่ใคร
แล้วพี่เจมฆ่าพี่เบสไปด้วย
มันจะโดนใบได้ยังไงพี่เจมพี่ยังไม่ได้
มันมีคนร้ายได้ไงมันไม่มีแล้ว
จริง
แต่เสียงเจม
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้า
มาจากท่อ
คุณฟุกผมได้เก็บความลับคุณฟุกไว้ตั้งแต่ต้นจนจบ เอางี้เรามาไล่ role ดีกว่าจะได้รู้ว่าใครเป็นอะไรบ้างไงคือกลายเป็น lobster ใช่ไหม
เดี๋ยวไป
แล้วก็
ร้านสักร้านหนึ่งเจอในตำรวจ
ที่มันชุลมุน
ชิบหายแล้วจะโดนฆ่าแล้วโอ้ย นี่ไงเดี๋ยว
นะพี่
น้องพีเป็น Canadian
ผมไม่ได้ report เพราะว่าอ๋อแสดงว่าคนที่ฆ่าเขาเรียกเป็น professional
ไม่น้องพีเป็น Canadian
น้องพีไม่ได้เป็น
เอ้าแล้วถ้าเป็น professional ปุ๊บแล้วเจมจะโดนใบได้ไงอะ
ไม่ผมโดนใบจริงรอบเมื่อกี้แต่รอบนี้ผมไม่โดน
อันนี้มี professional หนึ่งคน
ใช่มีแล้วหนึ่งคนแน่นอนชัดเลย
คือ
แสดงว่า
เป็ดก็สามารถอันนั้นได้ใช่ไหมมุดท่อได้ใช่ไหม
ใครเป็นคนบอกนะว่าพี่ฟุกเป็นไอตัว role มุดท่อใครเป็นคนพูด
ผมเอง
30 วินาทีครับ30 วินาที
โอเค
พี่เป็นคนบอกว่าคุณฟุกลงท่อได้คุณฟุกโคตรโหดไม่เรากล้าโดนใบเหรอ
เลย
เดี๋ยวคุณโดนจับอีกแล้วคุณฟุก
เฮ้ย
เขาโดนได้ไงก็ไม่รู้แต่ผมบอกไปได้
คุณฟุกอย่าฆ่าผมโอเคปะคุณฟุกอย่าฆ่าผมโอเคนะ
พี่ฟุกเป็ด
เอา
คุณฟุกผมจะเก็บความลับคุณฟุกผมเอาจริงถามตรงเลย
พี่เจมส์
เป็นผีหรือเป็นคน
เป็นคน
อ๋อเป็น mechanic เหรอ
ใช่ครับทำ quest อยู่ตลอดเวลาเลย เอ๊ะทำไรอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เอ้ยเดี๋ยว คุณฟุกออกมาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นผมจะออกไปคนเดียวใครก็ได้ช่วยด้วยฮัลโหล
เฮ้ย
เนี่ยคุณฟุกไปแล้วคุณฟุกออกท่อไปแล้วคุณฟุกเป็น
แล้วพี่เอกอ่ะ
เป็นเหมือนกัน
เป็นอะไรเป็นคนเหรอพี่
เป็น Canadian ไงบอกไปแล้วอุ้ยชิบหายแล้วโดนจ้า
เข้าห้อง
เข้าบ้าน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  ไม่เห็นเหรอคุณฟุกหนีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิ
อ๋อโชคดีไม่มีใครตาย
โหวตคุณฟุกเลย
ผมรีบมุดท่อ
เอาจริงโหวตคุณฟุกเลย
ฮัลโหลพี่เต้
ฮัลโหล
ผมขอจบการพิพากษาแต่เพียงเท่านี้ครับ
โอเคกล้าจิ้มใครมาหนึ่งคน
ลงทันที่พี่เจมส์เลยพี่
ไม่ใช่พี่เจมส์พี่ว่าน่าจะ
มันไม่มีทางเป็นผมได้เลย
พี่ฟุกกับพี่เอกเพราะพี่เอกภูพี่ฟุก
ไม่ใช่คุณฟุกไม่ได้เป็นคุณฟุกเป็น mechanical
หรือว่ามันไม่มีเป็ดแล้วแต่ละเกมมัน bug
เออว่ะยังไงคุณฟุกก็เป็นคุณฟุกหนีคุกผมไปอ่ะ
ใช่คนดีต้อง
หนีคุกเพื่อไปสั่นระฆังเผื่อมีใครตายผมจะได้ยืนยันตัวเองว่าไม่ใช่ผม
ไม่พี่ไม่ยอมตามกฎหมาย
กฎหมาย กฎหมายอีกแล้ว
ตามกฎหมายเขาห้าม
เดี๋ยวไปดูเลยคุณฟุกจะหนีออกมา
ใจเย็นกูซีเรียสอยู่
เอ้างี้เจมส์ก็เป็น politician จริงเหรอเออว่าคุณฟุกก็เลยโดนอันนั้น
เต้เป็น politician พี่
เจมไปขวาบนกับพี่ปะเจมขวาบน
เราไป regroup เราไปรีกัน
มันงั้นเดินตามมาไกล
อยู่ตรงไหน quest พี่เจมส์อยู่ตรงไหนไปเดี๋ยวผมจะไป
quest พี่เหรออยู่ตรงไอ้ซ้ายเลยไอ้ factory อ่ะ
ผมอยู่ warehouse
งั้นไป factory ก่อน
ข
อไป factory ก่อน นี่ factory เนี่ยมันให้เอกควงไอเนี่ยแล้วก็ใส่แหวนอะเนี่ยมันจะต้องหมุนเมาส์อย่างเงี้ยแล้วก็มีใส่วงแหวนเข้าไปอะตรงกลาง quest ขึ้นปะเอา quest ขึ้นพี่รอดแล้ว
แทบจะ 100% ว่าเป็นพี่เอก
ไม่ใช่กลายเป็นบอกแล้วไง
ไม่ได้เป็นพี่กายไขกุญแจให้พี่สาม
ไม่ก็กายเอ้าก็ที่บอกว่าเป็นเป็ดโปอะไรอ่ะกายไม่ใช่เหรอเฮ้ย quest ตรงนี้มีจริงนะ quest ตรงนี้มีจริง
เฮ้ย
เดี๋ยวเจมเห็นอยู่เลยเมื่อกี้เห็นอยู่เลยมีคนนั้นน่ะ
เดี๋ยวกด
ตดตด
เดี๋ยวหลับเลย
มันไม่เป็นอ๋อต้อง
อ๋อแม่งยากชิบ ตับโซนหน้า
พี่โดนใบไปแล้ว
มันใบหน้านี้ไม่ได้
เอาแล้วเราจะ
โอเค
จบเลยใช่ไหมกาย
ฮะทำไมผมถึง report
ก็กายเป็นไง
ผมไม่ได้กด report นี่
กายเป็น
ฮะผมกดพูดอยู่เลย
ไม่ใช่
เต้เป็น Canadian
ผมรู้แล้ว
เดี๋ยวเต้ไม่ได้เป็นไอ้ก้าเป็น Canadian พี่เห็นกายอยู่ข้างล่างเอางี้ดีกว่า
ผมโหวตพี่เจมส์ผมโหวตพี่เจมส์
ผมโหวตไอพี่เจมส์
เจมส์อ่ะเอาแล้วกูต้องเลือกใครทั้งนั้นนะ
พี่จะโหวตใครก็ได้มีพี่เจมส์กับพี่เจมส์
เจมส์โหวตพี่เหรอ เจมส์โหวตพี่ไหมอ่ะ
พี่เจมส์นะ ไม่พี่เจมส์
กล้า
เจมส์เย้
โคตรชัดเลยกล้าเจมมันละครจริงๆจริง
ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่ผมสงสารน้องพีสุดเลย
พี่เอกสุดเลยเขาจะไม่ให้
พี่เจมส์
โคตรนานเลยกว่าจะจบเกือบจะชนะแล้วอ่ะอะไรก็ไม่รู้